สวัสดีค่ะ แอดวานซ์ episode นี้มีตอนที่สองนะคะของละครอินเดียที่สนุกมากๆเลยค่ะ นาคินนะคะ เป็นซีซั่นที่หนึ่ง วันนี้เราถึงตอนที่สองกันแล้วนะคะ ร่างของรีทิกค่ะกำลังตกจากหน้าผา เขาพยายามใช้มือของเขาคว้าต้นไม้กิ่งไม้เท่าที่พอจะยึดเอาไว้ได้ เขาไหลนะคะ คลูดไปกับหินผาแต่ดวงของเขานั้นยังไม่ถึงคาดนั่นเองก็ทำให้ร่างยังไม่ลงสู่ก้นเหว ขางตึงอยู่กับชะง่อนหิน ที่วิหารนาคิน เสียงปี่บรรเลง เหล่างูล้วนออกมาจากที่ซ่อน พวกมันเลื้อยเข้ามาตามเสียงปี่ ชายสูงอายุคนหนึ่ง ผมขาว ยาวประบากำลังเป่าปี่อยู่พร้อมกับเยื้องย่าง ด้วยท่าล่างที่ประหลาด เขาคือหมองูผู้มีพลังอำนาจกำลังประกอบพิธีอะไรบางอย่าง ในบรรดางูมากมายที่ปรากฏตัวขึ้นนี้ มีงูตัวใหญ่สีดำมะเมื่อมตัวหนึ่ง เลื้อยเข้ามาหาหมองู หมองูค่อยๆจับลำตัวของมัน แล้วยกชูขึ้น เขาพูดกับงูตัวนั้นว่า ข้าไม่เคยลืม เมื่อยี่สิบปีก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของเจ้า ความแค้นจะต้องถูกชำระ ข้ารับรอง โอมนัสสิวะโอมนัสสิวะ เสียงหมองูภาวนาต่อเนื่อง งูใหญ่สีดำนอนเหยียดตัวตรง ค่อยๆเปลี่ยนร่างกลายเป็นหญิงสาว เกล็ดสีดำมะเมื่อมกลับกลายเป็นผิวอ่อนนุ่มของมนุษย์ เธอสวมชุดสีดำ มีผมหยิกเป็นลอนเล็กดำครับ ดวงตาวาวไม่ขายมนุษย์ เธอแลบลิ้นเป็นแฉกออกมาเหมือนงู และนอนดิ้นไปมา อากัปกิริยาขายงูอยู่บนพื้นเธอคืองูที่บำเพ็ญเพียรมายาวนาน จนได้กลายเป็นคน ครึ่งคนครึ่งงูนี้ถูกเรียกว่านาคิน ในค่ำคืนอันศักดิ์สิทธิ์คืนนี้มีงูบริวารหลายตัวได้กลายร่างเป็นคน พวกเขาร่วมกันร่ายรำบูชาพระศิวะ ด้วยจังหวะที่หนักแน่นแต่ท่วงท่าอ่อนพริ้ว เหมือนการเคลื่อนไหวของงูหมองูพูดกับนางนาคินชุดดำที่ตอนนี้เป็นคนเต็มตัวแล้วว่า ตอนนี้เจ้าไปขายพิษร้ายของเจ้าสู่ครอบครัวนั้นได้แล้ว ภาพตัดไปนะคะที่ครอบครัวของรีทิกค่ะ ฝ่ายพี่น้องวัยรุ่นของรีทิก พวกเขายังคงใช้เวลาสนุกสนานอยู่รอบกองไฟ โดยที่ไม่รู้เรื่องเลยว่า ตอนนี้รีทิกกำลังเฉียดใกล้กับความตายอยู่เพียงลำพังเสียงฟ้าร้องคำราม ท้องฟ้าเป็นสีแดง สายฟ้าเป็นเส้นสว่าง วูบถี่ขึ้น ทำท่าเหมือนพายุใหญ่กำลังจะเกิด ยามินีไม่เจอตัวของรีทิกเลย เธอรู้สึกสังหรณ์ใจ เธอเข้ามาหาสามีที่กำลังยกน้ำหนักสร้างกล้ามเนื้อ อังกุตบอกลูกคงไปหาสัญญาณโทรศัพท์ ยามินีโวยวาย ทำไมสามีปล่อยรีทิกออกไปข้างนอก ขณะที่สภาพอากาศกำลังเลวร้าย คุณจำไม่ได้หรือว่า ยี่สิบ ปีที่แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ประโยคนี้เหมือนปลุกอารมณ์โกรธของอังกุตขึ้น เขาตวาดกร้าว พูดเรื่องนี้ขึ้นมาทำไม คุณอยากให้รีทิกรู้หรือไง ถ้าคุณยังเป็นแบบนี้ ลูกต้องสงสัยแน่ เขาถามยามินีต่อ ห้องนั้นมันยังปิดอยู่ใช่ไหม พวกเขาหมายถึงห้องห้องหนึ่งในคฤหาสน์ที่ถูกปิดตายเอาไว้ ยามินีบอกว่าเดี๋ยวจะไปดูอีกครั้ง เพราะเธอไม่ไว้ใจคฤหาสน์แห่งนี้ อังกุตถามว่าถ้าไม่ไว้ใจแล้วกลับมาที่นี่ทำไม ยามินีตอบเขาเพราะว่ากลัวไง เลยต้องมาเผชิญหน้า เธอต้องการให้เรื่องราวที่ปกปิดเอาไว้ ถูกจัดการให้จบสิ้น พวกเขาจะได้ลืมเลือนมันไปตลอดกาล ยามินีเป็นห่วงลูกชาย เธอมาถามหารีทิกกับทันวีที่กำลังพูดคุยกับเพื่อนสาวของเธอ ทันวีหน้าถอดสีเล็กน้อยเพราะกำลังคุยถึงเรื่องความน่าเบื่อของแม่สามี แต่ยามินีเป็นห่วงรีทิกเกินกว่าจะสนใจ ทันวีชี้บอกว่ารีทิกเดินไปทางด้านนั้น ยามินีมองตาม ทิศนั้นก็คือที่ตั้งของวิหารนาคิน เธอตกใจ ภาพตัดไปที่วิหารนาคิน นางนาคินและหมองูกำลังหารือถึงแผนการที่เหล่างูทั้งหลายจะเริ่มแก้แค้น แต่แล้วท้องฟ้าก็เกิดอาเพศคล้ายจะมีพายุใหญ่ ทั้งสองรู้ได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ฤกษ์ที่ดีในการเริ่มต้นแก้แค้น หมองูบอกนางนาคินว่าเขาได้คำนวณแล้วไม่มีผิดแน่นอน วันนี้ดีที่สุดจะมีเพียงอย่างเดียวคือองค์พระศิวะเท่านั้นหากท่านเมตตาเราจะได้รับพร หากท่านไม่ต้องประสงค์สิ่งใดก็สามารถเป็นผู้ทำลายได้ น่ากลัวที่สุด พวกเราทำอะไรไม่ได้นอกจากเป็นผู้ร้องขอเท่านั้น ภาพตัดมาทางด้านคณะที่กำลังตามหารีทิกก็ถูกจัดตั้งขึ้นมา พวกเขาขับรถออกจากคฤหาสน์ ขณะที่รถแล่นผ่านบริเวณวิหารนาคินยามินีรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงลูกชาย เธอร้องบอกให้หยุด อังกุดโมโห เขาคิดว่าเธอพยายามโยงทุกอย่างให้เกี่ยวข้องกับวิหารนาคิน จึงขอแยกไปตามหาลูก ส่วนเธออยากไปที่วิหารนาคินก็ตามใจ ยามินีไปที่วิหารนาคินเพียงลำพัง ที่นั่นว่างเปล่าและรกร้าง มีเพียงเทวรูปองค์พระศิวะ และแท่นบูชา เธอสั่นกระดิ่งอ้อนวอนขอให้พระผู้เป็นเจ้าเมตตา คืนนี้เป็นคืนศักดิ์สิทธิ์ คืนแห่งศิวะราตรี ขอพระเป็นเจ้าคืนลูกชายให้เธอด้วย เธอมีศรัทธาต่อพระเป็นเจ้าอย่างแรงกล้า ขอให้คำขอของเธอเป็นจริงด้วยเถอะ ได้โปรดช่วยให้เป็นจริง น้ำตาของคนเป็นแม่ไหลอาบสองแก้มคร่ำครวญอยู่ที่วิหารนั้น รีทิกกำลังไต่หน้าผากลับขึ้นมาแต่ถูกงูที่เฝ้าหน้าผาจู่โจมเขาหลบได้ทันแต่ก็ไม่สามารถปีนขึ้นมาได้เขาพยายามถึงครั้งที่สองงูตัวเดิมก็จู่โจมเข้ามาอีกขณะที่กำลังจะตกลงไปอีกครั้งข้อมือของเขาก็ถูกคว้าเอาไว้ได้เขาเงยหน้าขึ้นมองคนที่มาช่วยเขาก็คือหญิงรับใช้คนนั้นเองเธอไล่งูไปลีทิกยิ้มให้เธอหน้าสิวหน้าขวานขณะนี้เขายังเอ่ยปากขอให้เธอยิ้มให้เขาหากเขาตกลงไปตายก็จะได้ตายอย่างมีความสุขเธอบอกว่าไม่ปล่อยให้เขาตายหรอกช่วยปีนขึ้นมาหน่อยทันใดนั้นเองสายฝนก็เทลงมามือของพวกเขาลื่นหลุดออกจากกันแต่เธอก็คว้ามือของเขาไว้ได้ทันอีกครั้งเธอใช้วิธีมัดตัวเองไว้กับต้นไม้จึงไม่ถูกน้ำหนักตัวของเขาดึงตกลงไปเธอใช้สองมือดึงเขาในที่สุดรีทิกก็พยายามปีนขึ้นมาจนปลอดภัย รีทิกถามชื่อของเธอเธอถามว่าคุณจะรู้ไปทำไม เขาบอกว่าเขาอยากตอบแทนเธอแต่เธอก็ตอบกลับไปว่าไม่ต้องตอบแทนเธอหรอกอันที่จริงเธอไม่ควรพูดกับเขาด้วยซ้ำแล้วเธอก็จากไปทันที รีทิกกำลังจะตามไปแต่คณะออกตามหารีทิกเข้ามาเจอเขาเสียก่อนอังกุดถามลูกชายว่าเกิดอะไรขึ้นรีทิกให้เหตุผลว่าเขากำลังหาสัญญาณโทรศัพท์มีหมอกลงหนาไม่ทันระวังก้าวพลาดพัดตกหน้าผาโชคดีมีคนมาช่วยเอาไว้เพิ่งปีนขึ้นมาได้อังกุดตัดสินใจที่จะเดินทางกลับมุมไบทันทีเขาบอกเหตุผลกับยามินีเพราะคุณต้องการมาทำพิธีมั่นที่นี่ตั้งแต่มาถึงก็มีแต่เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นเกือบเอาชีวิตลูกชายเราไป พวกเขากลับไปเก็บของเราจะเดินทางกันเลย ทันวีต่อว่ารีทิกที่เขาเอาแต่บ้างานจนทำให้ตัวเองตกอยู่ในอันตรายและพยายามถามว่าเขาปิดบังอะไรอยู่ใช่ไหมเธอรู้สึกได้ หลังจากนั้นทั้งคณะเดินทางกลับมุมไบแต่เส้นทางถูกปิดเนื่องจากมีเหตุดินถล่มไม่สามารถจะเดินทางได้อังกุดเข้าไปติดสินบนกับนายด่านเขาต้องการกลับมุมไบให้ได้ภายในคืนนี้นายด่านตกลงและบอกทางลัดอีกสายให้แต่จู่ๆชายาลูกพี่ลูกน้องของรีทิกก็มีอาการอาเจียนไม่หยุดหลังจากกินถั่วที่ซื้อจากหญิงชาวบ้านคนหนึ่งยามินีถามว่าอากาศแบบนี้ใครจะออกมาขายของ ในขณะเดียวกันที่หลังต้นไม้หญิงสาวชาวบ้านแอบหัวเราะอยู่ จากนั้นค่อยๆกลายร่างเป็นนางนาคินชุดดำที่แท้เป็นแผนการของพวกงูนั่นเอง แต่อังกุดยืนยันที่จะกลับมุมไบ เขาบอกให้ไปรักษาที่โรงพยาบาลในมุมไบ นางนาคินชุดดำทำหน้าโกรธ ขณะที่พวกเขากำลังจะขึ้นรถ นายด่านก็สวมชุดกันฝนออกมาบอก ผมบอกแล้วไงว่า พวกคุณไปไม่ได้ มีเส้นทางเดียวก็แค่สายเดียว และมีดินถล่มอยู่ อังกุดแปลกใจ เมื่อกี้ยังให้เขาไปทางลัดได้อยู่เลย ลีทิกบอกพ่อของเขาว่าเรากลับไปที่คฤหาสน์กันก่อนเถอะครับคุณพ่อ แค่คืนเดียวเอง อังกุดพยักหน้า ถ้าอย่างนั้นก็ได้ นายด่านเดินกลับเขาหัวเราะคนเดียว พูดว่าข้าไม่ให้พวกเจ้ากลับไป แล้วก็กลายร่างเป็นนางนาคินชุดดำ หลังจากที่คณะของรีทิกเดินทางกลับมาถึงคฤหาสน์แล้ว พวกเขาก็พบว่าคฤหาสน์ถูกตกแต่งเอาไว้พร้อมสำหรับพิธีมั่นในวันพรุ่งนี้ เป็นฝีมือของยามินีนั่นเอง เธอแอบสั่งคนงานคนรับใช้เอาไว้ พิธีมั่นต้องเป็นไปตามกำหนดการเดิม ในห้องพักรีทิกแอบคิดถึงหญิงรับใช้ ทันวีเข้ามากอดเขาจากด้านหลัง รีทิกบอกเธอตามตรงว่ากำลังจะออกไปตามหาผู้หญิงที่ช่วยชีวิตเขาไว้ เขาอยากขอบคุณเธอด้วยตัวเอง ทันวีปล่อยให้เขาไป เธอไม่คิดว่าหญิงรับใช้นั้นจะเป็นคู่แข่งของเธอได้ รีทิกไปหาผู้ดูแลคฤหาสน์ แต่ผู้ดูแลบอกว่าเธอกลับบ้านที่ชัยปุระไปแล้ว รีทิกตัดสินใจไปตามหาเธอที่บ้านตามที่อยู่ เขาถามผู้ดูแลว่าเธอชื่ออะไร ผู้ดูแลตอบเขาว่าเธอชื่อสิวัญญา รีทิกขับรถออกมาทันที ระหว่างทางเขาทำที่อยู่บ้านของสิวัญญาปลิวหายไป ขณะที่กำลังหัวเสีย เอาอีกแล้ว มีงูตัวใหญ่ พยายามจะจู่โจมเขาจากหน้าต่างรถ เขาตกใจ รถเสียหลักชนก้อนหิน เขาลงจากรถ หางูไม่เจอสักตัว เขาตะโกน สิวัญญา แล้วผมจะตามหาคุณได้ยังไงกัน ภาพตัดมาที่บ้านของสิวัญญา เธอกำลังตีแป้งขนมเค้กและคุยกับเด็กหญิงปูชา ที่ชอบแอบหนีจากบ้านเด็กกำพร้ามาหาเธอเป็นประจำ เสียงออดดังขึ้น เป็นคุณป้าจากบ้านเด็กกำพร้า มารับปูชากลับไปนั่นเอง เธอส่งปูชาเรียบร้อยก็กลับมานั่งทำขนมต่อ เสียงออดที่บ้านก็ดังขึ้นอีก เธอบ่นเอ๊ะ มาอีกแล้วหรือนี่ทันทีที่เปิดประตูเธอก็ต้องประหลาดใจ ยิ่งกว่าประหลาดใจทำไมถึงกลายเป็นรีทิกไปได้ รีทิกยิ้มกว้างว่าจะมาถามทางแต่ดันเจอจุดหมายซะได้ เขารีบเข้าไปในบ้านของเธอ นี่เหมือนฉากในหนังยุคเจ็ดสิบเลย เขาพูดกับศิวัญญา ศิวัญญาอยากไล่เขาไปจึงโกหกว่า เดี๋ยวสามีเธอจะกลับมาแล้ว แต่รีทิกบอกว่าอยากพบสามีเธอจะได้บอกจ้างให้เธอกลับไปทำงานต่อ เขาเตรียมเงินมาให้เธอด้วย แต่ศิวัญญาไม่ยอมรับเงินรีทิกขอใช้โทรศัพท์โทรบอกทันวี ให้ส่งช่างมาซ่อมรถให้เขาที่บ้านของศิวัญญา เขาบังเอิญเห็นบิวทวงหนี้และได้ช่วยเธอไว้จากเพดานบ้านถล่ม ทั้งสองลงไปนอนกลิ้งที่พื้น ใกล้ชิดกันอีกแล้ว รีทิกบอกคราวนี้เขาเป็นคนช่วยชีวิตเธอ ศิวัญญาตัดสินใจกลับไปทำงานกับรีทิก พวกเขานั่งรถกลับมาด้วยกัน ที่อินเดียนะคะบทจะจนก็จนจนค่ะ บ้านเพดานถล่มเลยค่ะ เอาละค่ะ มาที่คฤหาสน์นะคะ อังกุตค่ะ ผู้เป็นพ่อของรีทิกก็นอนไม่หลับ เขาลุกขึ้นมา และออกจากห้องนอนไปยืนแอบดู ห้องที่ถูกปิดตายนั้น ไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ในตอนเช้า ยามินีโทรหาใครบางคน บอกให้รีบมา อังกุตได้พบหมองูที่คฤหาสน์ยามินีเป็นคนที่โทรตามมาเอง อังกุดถามหมองูว่า มาทำไม หมองูตอบว่าเขาต้องมาเพื่อปกป้องลูกชายของอังกุด เพราะความอดทนที่ยาวนานของนางงูเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยเป็นผลแล้ว พวกนางได้รับพรจากพระศิวะ ตอนนี้สามารถกลายร่างเป็นคน และพวกนางกำลังมาล้างแค้น ไม่มีใครหยุดงูพวกนี้ได้ ต่อให้หนีไปไกลแค่ไหนก็หนีไม่พ้นงานแต่งต้องย่อยยับ คฤหาสน์หลังนี้ต้องพินาศ ยามินีได้ฟัง เธอเครียดมาก จนออกอาการ ชายาสังเกตเห็นจึงได้มอบผงศักดิ์สิทธิ์ปัดเป่าโชคร้ายให้กับยามินี และแนะนำว่าด้านบนมีแท่นพิธี ถ้าเธออยากทำพิธีบูชาเพื่อความสบายใจก็ได้ ยามินียิ้มขอบใจ และแล้ววันนี้ก็เป็นวันงานพิธีมั่น มีแขกเหรื่อมามากมายเดินทางมาร่วมงาน มีสาวสวยกลุ่มหนึ่ง พวกเธอก็มาร่วมงานเช่นกัน หนึ่งในนั้นหน้าตาเหมือนนางนาคินชุดดำ ใช่แล้ว แผนการล้างแค้นกำลังดำเนินไป นางนาคินแอบปล่อยพิษลงไปในแก้วน้ำ แล้วแปลงเป็นบริกรชาย ไปเสิร์ฟน้ำให้กับอังกุดอังกุดรับไปชนแก้วกับเพื่อนๆ จากนั้นก็มีเสียงล้มลง ผู้คนตกใจกรูกันเข้ามาช่วย นางนาคินยิ้มพูดเบาๆ การแก้แค้นต้องจบลงวันนี้ จบตอนที่สองแล้วนะคะ โอ้กำลังตื่นเต้นเลยค่ะ นี่เพิ่งตอนที่สองก็สนุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่สามนะคะ